ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ 07 ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 18 พ.ย. 67 ลาวพัฒนาออก 402 810 ครับ เลขล่างก็ออก 28 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ของปู่ 07 พี่น้อง ครับ งวดวันจันทร์ที่ 18 พ.ย. 2567 ลาวพัฒนาปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 2 เน้นที่ 6 พี่น้อง 6 บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ มา 2 แต่ว่าจับคู่มี 42 52 62 ออก 28 นะครับ จับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มีเข้ามีหลุดนะครับ บ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ กับลาวพัฒนาปู่ 07 นะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นมืดๆ มัวๆ บ่พี่น้อง ครับ วันพุธที่ 20 ครับ ลาวพัฒนาปู่ 07 นะครับ ชัดป่พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูด 4 กับ 8 นะครับ 4 กับ 8 เน้นที่ 4 ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ 63 73 83 นะครับ ลมพัดดีดี <laughs> 64 74 84 65 75 85 นะครับ ครับปู่เพิ่นเน้นให้ที่ 4 เนาะพี่น้องเนาะ 46 64 74 84นะครับ ติด 4นะพี่น้อง ครับ เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัวที่บ่ติด 4เนาะครับเนาะ ครับ มักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่ 20 พย 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 8 เน้นที่ 4 พี่น้อง ครับจับคู่ทั้งเบิดก็มี 63 73 83 64 74 84 65 75 85เนาะพี่น้องเนาะ ครับปู่เน้นให้ติด 4 พี่น้องก็มี 64 74 84นะครับ เอาฉะนั้นเราจะลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามไว้นำเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม